สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสรุปการทดลองเรื่องของแข็งของเหลวและก๊าซ จะทำโดยกลุ่มทรงอย่างเฟี้ยวเลี้ยวชนกำแพง วัตถุประสงค์ 1. เพื่อศึกษาลักษณะการจัดเรียงตัวของอนุภาคในสถานะของแข็งของเหลวและแก๊ส 2. เพื่อเปรียบเทียบการเปลี่ยนแปลงของสสารทั้งสามสถานะเมื่อได้รับแรงกดดันหรือแรงดัน 3. เพื่อทำความเข้าใจความแตกต่างของการเคลื่อนที่ของอนุภาคในแต่ละสถานะ สมมติฐาน หากบีบขวดพลาสติกที่บรรจุของแข็งของเหลวและก๊าซ จะพบว่าแต่ละสถานะของสสารมีการเปลี่ยนแปลงต่างกัน โดยก๊าซจะถูกบีบอัดได้มากที่สุด ของเหลวบีบอัดได้น้อย และของแข็งบีบอัดไม่ได้ วัสดุอุปกรณ์ 1. ขวดน้ำพลาสติก 2. เม็ดโฟม 3. หลอดดูดน้ำ ตัวแปรในการทดลอง 1. ตัวแปรต้น สถานะของสสารที่ใส่ในขวด 2. ตัวแปรตาม การเปลี่ยนแปลงปริมาตรหรือการยุบตัวของสสารในขวดเมื่อถูกบีบ 3. ตัวแปรควบคุม ปริมาณของสสารที่ใส่ในขวด ขนาดและชนิดของขวด แรงที่ใช้ในการบีบ ขั้นตอนการทดลอง 1. เติมเม็ดโฟมลงในขวดพลาสติก แล้วสังเกตการจัดเรียงตัวของเม็ดโฟม 2. บีบขวดและสังเกตการเปลี่ยนแปลงของเม็ดโฟม 3. เปรียบเทียบผลกับขวดที่บรรจุของเหลวและขวดที่บรรจุก๊าซ บันทึกผลการทดลอง 1. ขวดที่บรรจุเม็ดโฟม ของแข็งบีบแล้วไม่ยุบตัวอนุภาคอยู่ชิดกันแน่น 2. ขวดที่บรรจุน้ำของเหลว บีบแล้วยังไม่สามารถยุบตัวได้อนุภาคชิดกันแต่เคลื่อนที่ได้ 3. ขวดที่บรรจุอากาศ แก๊ส บีบแล้วขวดยุบตัวง่าย อนุภาคห่างกันเคลื่อนที่อิสระ อภิปรายผล เม็ดโฟมที่บรรจุไว้เต็มขวดน้ำพลาสติกเปรียบเสมือนอนุภาคของของแข็ง เม็ดโฟมเรียงตัวกันแน่น ช่องว่างน้อยแรงยึดเหนี่ยวระหว่างอนุภาคสูง เม็ดโฟมที่บรรจุครึ่งขวดน้ำพลาสติกเปรียบเสมือนอนุภาคของของเหลวช่องว่างมากขึ้น แรงยึดเหนี่ยวน้อยลง เม็ดโฟมเปลี่ยนตำแหน่งได้บ้าง เม็ดโฟมที่บรรจุน้อยในขวดน้ำพลาสติกเปรียบเสมือนอนุภาคของแก๊สมีช่องว่างมาก แรงยึดเหนี่ยวน้อยที่สุด เม็ดโฟมเปลี่ยนตำแหน่งได้อย่างอิสระ สรุปผลการทดลอง จากผลการทดลองพบว่า ขวดที่บรรจุก๊าซสามารถถูกบีบอัดได้มากที่สุด ขวดที่บรรจุของเหลวบีบอัดได้น้อย และขวดที่บรรจุของแข็งไม่สามารถบีบอัดได้ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ แสดงว่าสมมติฐานเป็นจริง โดยการจัดเรียงตัวของอนุภาคในแต่ละสถานะ มีผลต่อความสามารถในการเปลี่ยนแปลงปริมาตรเมื่อถูกบีบอัด ข้อผิดพลาด ข้อผิดพลาดที่อาจเกิดขึ้น ขวดพลาสติกที่ใช้มีความแข็งหรือความยืดหยุ่นไม่เท่ากันอาจส่งผลต่อผลการบีบ แรงที่ใช้บีบแต่ละขวดอาจไม่สม่ำเสมอทำให้ผลการยุบตัวคลาดเคลื่อน ขอบคุณครับ